ไฟลุกไปด้วยเต้นไปด้วยค่ะ
<laughs> มานี่นะครับชีสยืดๆอย่างนี้เลย
โอ้ ร้อนๆเลย
โอ้โห เฮ้ยดาวนี่ไงหอยเชลล์ที่เธออยากกินอ่ะนี่นะครับหอยเชลล์ย่างชีส
ขายยังไงคะ
โอ้มันมีหลายไส้เลยนะ
อ๋อสิบห้าบาท มันมีเยอะมากเลยนะคะ มีทั้ง
เออ
spicy mayo ไข่ไข่กุ้งนะคะ มาโยไข่กุ้ง
เออ
แล้วก็ซอสไข่เค็มสลัดปูอัดโอ้ยแบบพิซซ่าก็มีนะ
นี่นี่เป็นซอสพิซซ่า
แล้วใครที่เป็นสายชีสนี่แบบชีสก็มีนะคะ
นี่
เริ่มต้นสิบห้าบาทค่ะ
อันนี้คือสิบห้าบาทนะครับเนี่ย
ใช่
อันนึงเนี่ย
ของกินเยอะมากเลยค่ะ อันนี้ชื่อร้านว่าสกอลอบสกอลอบใช่ไหมคะ <laughs> เอาเสียงถูกไหมก็ไม่รู้นะ
นี่ให้ดูเชฟ
อันนี้หอยอะไรอ่ะ
ต้นหอยจ้อครับ
หอยจอบหอยจอบอ๋อหอยจอบ
อ๋อหอยจอบ ที่เรากินซาซิมิไง
เออเออใช่ใช่อันนี้เป็นหอยจอบ
ใช่ โอ้โห
โอ้โห
ร้อนแรง ร้อนแรงมาก
แล้วดู นี่นะครับอันนี้เป็นหอยย่างชีส
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวซูมให้ดู โอ้โห ดาวเดือดแล้วเดือดแล้วเดี๋ยวมาลองกินกันนะครับ
ของกินเยอะมากเลยค่ะ
เออนี่อ๋อก็เทน้ำมันออก ใส่ชีสเต็มเลยอ่ะดูดิ เอาแล้วดาว เมื่อกี้แค่ย่างให้สุกอย่างเดียวนะ
ชีสจุกๆเลยค่ะ ชีสจุกๆเลย อันนี้ไซส์
นี่นะครับ
M ร้อยยี่สิบบาทนะคะ
อ๋ออันใหญ่นี่หอยจอบร้อยยี่สิบบาท
ใช่ค่ะ
ไหนมาครับโอ้ดูชีสดิ
โอ้โห
โอ
มันต้องมีเพลงด้วยนะมันจะได้เข้าจังหวะ
้
ลุกไฟลุกไปด้วย เต้นไปด้วยค่ะ ได้จังหวะไง
ให้ดูให้ดู ใจเย็นใจเย็น เพลงนี้ก็พาไปแล้วเกิน โอ้ยหูดาวเดือดเดือดเลยอ่ะ
สุดยอดเลยอ่ะ
อุ้ยคุ้มนะร้อยยี่สิบบาท
เออ ชีสจุกๆเลยอ่ะ
เนี่ยครับ โอ้ดูชีสดูชีสชีสไหม้แล้วอ่ะ มาอุ้ยสุกแล้วสุกแล้ว
เฮ้ยเขาราด
โอ้ยนี่ไง
เขาราดซอสให้ด้วย
ราดซอสราดซอสราดซอส ใจเย็นใจเย็น <laughs> มาแล้วครับสุกแล้วเฮ้ย มาแล้วครับอาดาวโอ้ดูน่ากินมาก
โหน่ากินมากเลยอ่ะ
อาดาวมามามาลองชิมเลย
เขาเรียกหอยอะไร หอยจอบ
หอยจอบหอยจอบกับหอยเชลล์อันใหญ่นี่ร้อยยี่สิบนะ
หอยจอบย่างชีส ใช่ค่ะ
มาครับ
ให้ดูชีส
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
มานี่นะครับชีสยืดๆอย่างนี้เลย
โห ร้อนๆเลย
โอ้โหดาว
โหลีน่าว้าว้
โอ
โอ้
ระวังนะลวกปากนะดาว
ลวกปากเลยนะ อุ้ยร้อนนะ
โอ้โหร้อนมาก
ควันออกอ่ะ ร้อนไม่ร้อนอ่ะ
<laughs> อืม
อืม
อุ้ย
มันมีความหอมชีส
เอาแล้วลีน่า <laughs> ไปเอาไปเอาไปเอาตะเกียบมาเลยลีน่า
ขอตะเกียบ ขอตะเกียบแล้วอ่ะ ตอนแรกไม่กินนะ เพราะเธอชอบกินชีสนะ ถูกใจเธอมากเลย มันหอมชีสมากเลยอ่ะ
นี่นะครับมานี่สองคนนี่มานั่งจกกันอยู่ตรงนี้ <laughs> จกอยู่หน้าร้านเลย
เพราะเราอยู่แก๊งตะเกียบแตก
เออโอ้โหลีน่าแล้วดูชีสดิ
ดาวชน
ชนชนชีสชนชีส
อืมอร่อยมาก
อืมมันอร่อยมากมันหอมชีส
มันอร่อยมาก
อืม
อืม
โอ้โหแล้วดูขอขอขอดูเนื้อหน่อยโอ้โหดู
ร้อนๆเลยอ่ะ
นี่นะครับ
เขาใส่ชีสแบบจุกๆเลยเนาะ
อร่อยมาก
อร่อยมากมันหอมชีสด้วย
นี่เขาไปดู ราคาไม่แพงนะเริ่มต้นสิบห้าบาท
อืมอร่อยอ่ะ
เออ
แล้วมันเข้ากับซอสที่เขาราดมากเลยเนาะ
นี่นี่ให้ดู
ไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มเลยนะ เขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้อ่ะเราว่ามันอร่อยแล้วอ่ะ
<laughs> อืม นี่ครับพ่อครัวกำลังแบบ เป่าอยู่ด้านหลัง <laughs> โหลีน่า
เฮ้ยมันยืดไปไหมเนี่ย
ยืดมาก
เธอต้องเอาลิ้นสอดใต้ใต้มันเออ
วันนี้โชว์วิธีการกิน
โอ้ย เออสองคนนี้จกกันใหญ่เลยนะครับหน้าร้านเลยตอนแรกมาเป็นสวยๆเลยตอนหลังเป็นปอบ
อร่อยมาก
<laughs> เออผมไม่รู้จะกินอะไรเลยใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูชีสนะครับอือหือยืดอย่างนี้เลย
ดูความยืด
อือหือดาว โอ้โห